สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยววันนี้ยายพินจะมารายงานเรื่องอันนี้ วิธีการเลือกซื้อบอนกระดาษด่างนะจ๊ะ จะเป็นร้านที่ท่านไว้ใจหรือไม่ไว้ใจก็ช่างนะจ๊ะ อันนี้ยายพินซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะมา2 วันที่แล้วที่ยายพินไปเที่ยวซื้อไม้ด่างมาจ้ะ นี่จ้ะ ยายพินตกลงซื้อกันมาในราคาที่สูงนะจ๊ะเนี่ย แล้วแต่นี้เขาบอกยายพินว่า ป้า ป้าไม่ต้องรื้อเพราะผมเปลี่ยนดินมาอย่างดีแล้วผมใช้กาบมะพร้าวอย่างดีเลยป้าไม่ต้องนั่นเลยป้าไปเลี้ยงได้เลย นี่ยายพินก็เลยเอามาเลี้ยงเนาะเอามาเลี้ยงนี่สังเกตเห็น ว่าเอ๊ะทำไมไม้มันก็แก่งบีบมันก็แน่นเนี่ยแน่นปึ๊ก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 ไม้นี่ไม่สมบูรณ์นะ ไม้ต้นไม่สมบูรณ์มันแก่ง คิดแล้วแหละว่าเขาคงรื้อไข่อะยายพินแน่ใจแล้วว่าเขารื้อไข่ยายพินไม่ได้คิดว่าหวังไม่คาดหวังว่าจะได้ไข่จ้ะ นี่พอดีว่าเอ๊ะมันยังไงนะเลี้ยงกระเดทำไมไม้มันเหี่ยวพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนเพื่อนจ๋าที่คิดซื้อบอนกระดาษด่างดูกันนะจ๊ะสมัยนี้จ้ะนี่จ้ะแต่แต้นเนี่ย เห็นไหม บอนกระดาษด่างสมัยนี้นะจ๊ะนี่เขาตัดเง่าจ้ะนี่พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ได้เอาไข่อย่างเดียวนะเอาเง่าด้วยแล้วเราซื้อมาอย่างเงี้ย แถวบ้านยายพินเขาเรียก เอาผีมาเผาโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากอย่างยายพินเนี่ย โง่ครั้งแรกอ่ะเขาเรียกว่าคนโง่แต่ถ้าโง่แล้วโง่อีกอย่างยายพินเนี่ยเขาเรียกควายโง่แล้วเนี่ย แต่นี่เป็นคนที่คุ้นเคยนะจ๊ะ ยายพินเพิ่งซื้อมาได้3 คืนจ้ะเนี่ยอันเนี้ย สุดยอดไหมจ๊ะ ป้าไม่ต้องเลยป้าไม่ต้องไปรื้อหรอกผมเปลี่ยนดินให้อย่างดีแล้วเนี่ยดูดินอย่างดีเนี่ย ยายพินเทออกมา เข้าใจ อย่างเงี้ยคือใช้ได้เลี้ยงแบบเนี้ยใช้ได้ นี่กาบมะพร้าวล้วนนะ แต่ที่มันแกนเพราะนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ แล้วยายพินเลี้ยงอีกกี่เดือน3 เดือน4 เดือนก็ไม่มีลูกจ้ะ เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ ทำไมนี้เขาไม่ได้รื้อแค่ไข่จ้ะเขาเอากันยันเง่าแล้วสำหรับบอนกระดาษด่างนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ที่ยายพินเตือนภัยเนี่ยให้ระวังคนอื่นยายพินก็ไว้ใจไม่ได้นะจ๊ะ เนี่ยไอ้นี่ของยายพินยายพินเลี้ยงมา3 เดือนแล้วน่ะ2 เดือนละ ยายพินซื้อมาต้นเล็กๆถ้าไม้ที่สมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวยายพินจะรื้อให้ดูเขาต้องมีเง่าอย่างนี้ เป็นของยายพินต้องอดทนอีนี่คือดินใบกัมปูที่ยายพินหมักเห็นไหมเลี้ยงงามปุ๊บ แต่เขาจะมีไข่หรือยังไม่รู้นะแต่ก็อยากจะรื้อให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยบอนที่สมบูรณ์มาต้องแบบนี้ มันต้องมีรากแบบนี้แต่มันจะมีไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะบอนมันยังเด็กอยู่อันเนี้ย นี่เห็นไหมยายพินใส่ไอ้เนี่ย กาบมะพร้าวเข้าไปเนี่ย ถ้าเขามีเง่าเขาต้องอย่างนี้โอ้โหหัวฟอ อย่างว่าเนี่ยเราเอาไว้หัวก็ฟอ โอ้ยไม่ใช่หัว เนี่ยฮะมีไข่แล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า3 เดือนกว่าๆนี่ไข่นี่จริงๆด้วย เนี่ยไข่บอน มาถ่ายใกล้ๆหน่อยสิ ไข่เม็ดที่หนึ่งยายพินไม่ตั้งเอ้ยหักเลย ยายพินไม่ตั้งใจคิดว่าจะเก็บไข่แล้วเนี่ยคิดว่าแค่จะมาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเขามีไข่เนี่ยถ้ารากสมบูรณ์ต้องเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยไม่ใช่รอยตัดอย่างนั้นนะจ๊ะ นี่คือเง่าสมบูรณ์ นี่เขามีไข่แล้วเห็นไหม เก็บเลยไข่หนึ่งใบ มีอีกหรือเปล่า นี่2 ใบ พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ไม่ตั้งใจจะเก็บไข่นะลูกเอ้ย3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ3 ใบ2 ใบ ตอนนี้แล้วอย่าไปรื้อไข่บ่อยนะจ๊ะถ้าเรารื้อไข่บ่อยเนี่ยบอนมันจะไม่สมบูรณ์จ้ะ มันจะไม่งามจ้ะ3 ใบ2 ใบ ไว้ปวดหลังยายพินปวดหลังยายพินยืนอย่างเงี้ยปวดหลังจังเลย พอหรือแค่นี้เนี่ยเดี๋ยว อันนี้เก็บแต่กระป๋องไว้ก่อนนี่จ้ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหก2 ใบไข่สวยจังเลยเก็บไว้ก่อนเท่าตัวเจ้าของได้เท่าไข่ตะแดงเลย แต่อีนี้นี่ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยกาบมะพร้าวกับดินที่ยายพินหมักไว้เนี่ยที่ยายพินไปทำดินเมื่อเช้าเนี้ย เห็นไหม นี่คือสมบูรณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวดินออกก่อน ไม่ตั้งใจนะจ๊ะแม่จ๋า สาธุขอโทษนะไม่ตั้งใจจะลื้อเจ้าเอาไข่หรอกนะ ขอโทษเจ้าแล้วนะอย่ามาโกรธกันนะ ผีบอนกระดาษ เมื่อเช้ายายพินจะขายอยู่นะเนี่ยต้นเนี้ยพอดีนึกยังไงก็ไม่รู้ยายพินก็เลยว่าขอไว้ตั้งแม่ก่อนเห็นเขาต้นว่าเพิ่งจะโตขึ้นมาเพิ่ง 3-4 เดือน เก็บก่อน นี่จ้ะ อันนี้คือมันไม่มีประโยชน์นะกาบมะพร้าวอย่างเงี้ย มาต่อตรงนี้นะ ต่อตรงนี้นะ และอันนี้คือไอ้นี่ขี้วัวเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะเยอะๆไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากเลยสำหรับยายพินยายพินลืมอันนี้ ปุ๋ยละลายช้าจ้ะ อย่าไปใส่ปุ๋ยเคมีนะจ๊ะถ้าใส่ปุ๋ยเคมีคือช้ามากจ้ะ ปุ๋ยละลายน้ำช้า จำไว้เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนๆจ๋าอย่าเด็ดขาดอย่าได้ไว้ใจใครลูกไม่มีใครไว้ใจได้เลยแม้กระทั่งตัวเราจ้ะ เก็บเสร็จเรียบร้อย โอ้ยยายพินไม่คิดว่าเขาจะมีไข่นะเนี่ยน้อง หนูมีอายุมานี่เองลูกเอ้ยหนูโตมาเนี่ยหนูมีไข่ละ ยายพินรับมาเลี้ยงได้เท่าไหร่2 เดือน ตอนแรกเขามายังเบบีเบบีอยู่เลย เนี่ยไข่ ดูใกล้ๆแต่ถามว่าระหว่างเก็บไข่ถ้าขึ้นว่าอุ๊ยอ้าว ร่วงไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวหาได้อยู่ตรงนี้เนี่ยร่วงในกระป๋องนี่เนี่ย ให้หาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าโกหก นี่จ้ะ ไข่อะถ้าเราไม่เก็บออกแล้วเขาจะไปขึ้นเป็นต้นอ่อนจ้ะ ระหว่างเก็บไข่กับต้นหน่อขึ้นมาเนี่ยเก็บหน่อจะดีกว่านะยายพินว่าเขาต้นเขาไม่บอบช้ำจ้ะ4 เดือนมีไข่ จริงๆ เห็นไหม ได้ไข่2 ฟอง แล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองนึกเถอะว่าใจร้ายขนาดไหนเนี่ย ยายพินก็กล่าวว่าบอนนี่มันอย่างน้อยๆมันก็เป็นครึ่งค่อนปีแล้วเนี่ย ดูจากลักษณะความงามความแน่นแล้วเนาะแต่ไม่คิดว่า จะใจร้ายได้ขนาดนี้ถ้าทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใจร้ายจ้ะ ฆ่าแม่เอาลูกเลยอย่างเงี้ย ไม่คิดถึงว่าคนที่เขาเอาไปต่อไปแล้วเขาจะไปอยู่ยังไง ยายพินใส่ปุ๋ยไอ้นี่ก่อนปุ๋ยละลายช้าก่อน ละลายช้าใส่ไป แค่นี้แหละจ้ะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาเลี้ยงน้ำลึกบ่อน้ำลึกอย่างที่ยายพินเลี้ยงเลยนะจ๊ะ เลี้ยงในน้ำบอนจะงามแล้วใบแข็งมากจ้ะ จ้ะ ไป อย่าฝืด สาธุมา แค่นี้นะจ้ะดินส่วนผสมของยายพินที่ยายพินไปเอามาเนี่ย ดินใบก้ามปูเนี่ย พินเทให้ดู ดินใบก้ามปูกับขี้วัวจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายพินล้มขาไม่ดี ไม่น่ารักอีก อันนี้ดีที่สุดแล้วเนี่ย ไปถ่ายต่อ พาป้าไปใส่อันนี้หน่อยสิ มาอึ๊บมา นี่เราก็มาเลี้ยงบ่อกับบ่อบอนเนี่ยอย่างเงี้ยปึ๊บ มีน้ำอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้แล้วจ้ะแค่เนี้ยต้องมีอะไรมากมายจ้ะ ดินก็แค่นี้แหละจ้ะที่ปลูกกระดาษด่างให้สวย เอามา แกสีแดงยัง นี่จ้ะยังไงยายพินก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆดูกันให้ดีนะจ๊ะพิจารณากันให้ดีจ้ะเตือนภัยไว้เฉยๆจ้ะ ว่าอันตรายมันอยู่รอบตัว